สวัสดีจ้า ยายปึ่ง ชาแนล พามากินอีกแล้วเด้อจ้า มากินข้าว ของมันสิบ่ตายนี่พี่น้อง <laughs> อ่อมปลาไหลพี่น้อง คือเก่าจู้กู้ เบิ่งแหน่ แต่ตอนใหญ่ๆ มีแต่ตอนใหญ่ๆ พี่น้องจ๋า มาเด้อ มายาวนำกันพี่น้อง ยาวพี่น้อง ยาวอันเฮา แซ่บคือหยังนี่ตัวนี้ แซ่บคือแซ่บนี่ตัวนี้ เด้อพี่น้องทั้งหลาย เอฟซีทั่วโลกทั่วประเทศต่างประเทศในประเทศ มากินนำผู้ข้ายายปึ่ง ชาแนลพี่น้อง แซ่บตาใน มา นี่ลวกผักขมพี่น้องถาดหนึ่ง ของมัก ม้วนแล้ว แต่ว่าก็สิม้วนอีก อ่อมปลาไหลก็กินแล้วก็สิกินอีก แซ่บพี่น้อง กินเก่าๆ จั่งซี้ล่ะ แต่ผัวยังบ่เปลี่ยนผู้ใหม่เนาะ <laughs> เอาหยอกเด้อพี่น้องจ๋า บ่หยอกก็อีดีนั่นล่ะ มันอยากได้ไหม มีไผเอามาไปที่แต่ดอก เฒ่าตีบตีบ <laughs> เนาะ <laughs> ยาวแต่มาฮู้พี่น้องมัน แซ่บอีหลี สมอยากเนาะ เทิงสดเทิงคุยก็บ่เบิด หลายหลายเนาะ แต่ว่าเพิ่นนี่กับแจ่ว กับป่นกับแจ่วพี่น้องเนี่ย ตำบักหุ่งจักสิถืกบ่ถืก ถืกคือเก่าแล้วเข้าปากเนาะ แซ่บ แซ่บพี่น้อง มองหาคนก็บ่มีหรอก เขาเจ้าไป ก็บ่เป็นเบิดดอกพี่น้อง ไปร่วมกัน มื้ออื่นก็สิฉลองอันท้าวเวสสุวรรณ ไปย่างหมู่ดอกมื้ออื่น อยู่ดีมีแฮงหลาย เอา จักคำ บ่ได้แซ่บอันนั้น ปลาก็แซ่บคือกัน นี่ป่นปูกับแจ่วแซ่บ บ่เหลือดอก บ่เบิดเดี๋ยวนี้ มื้อแลง มื้อสวยก็เบิดพี่น้อง แต่ว่าผู้ขามัก บ่กินบ่ถืก เพิ่นก็บ่กลับ บ่ถืกก็บ่ปานใด ใบขาม บ่มักกินบ่ได้เด้ มันขมเนาะ ไปแกงใส่ปลาค่อใหญ่มื้ออยู่ดอก เขาเจ้ามาขายหวา เข้ากันไปยัง บ่เพิ่น แล้วเพิ่นนี่บ่เข้า พอดีก็พอดี ว่าผู้ขาใจหนักทางนี้นะ ทางขมๆ อยู่ มันสิอ่อมใส่กัน อ่อมใส่ก็ได้อยู่ แต่ว่ามันสิอ่อมกัน ผู้บ่มักก็บ่มัก แซ่บอีหลีพี่น้องจ๋า เด้อพี่น้องต่างประเทศในประเทศมากินนำกันนะจ้า เอฟซีทุกผู้สู่คนพี่น้องจ๋า พวกเก็บเห็ดเก็บหาวอยู่ต่างประเทศก็ได้ มากินนำยายปึ่ง ชาแนลเด้อจ้า น้องไทย น้องต่างประเทศมื้อนี้ ผู้ใดเว้าไทยเป็นเนี่ย เว้าบ่เป็นก็ให้เมียไทยแปลให้ <laughs> บ่ยากดอก ถึงใดถึงกันน่ะ มื้อนี้พี่น้อง ถึงกันแล้วคุมื้อเนาะ ลวกฮ้อนๆ อยู่พี่น้อง บ่เอิ้นดอก แล้วก็บ่กิน <laughs> เอิ้นแต่พี่น้อง เจ้าว่ายายปึ่ง ชาแนลอิ่มข้าวคือแม่นอิ่มผักกันแน่ <laughs> อุ่นแล้ว น่ากิน อยากกินเลย เป็นแต่เช้าเย็นจ้ะ มีหอดผักขมหน่อยพี่น้อง กินบ่ได้เด้นี่ ปนกันมา เอื้อยเพิ่นเสียให้ ทั้งหญ้ากับปานนั้น ลืมกินฮอดอันนี้พี่น้องจ้า ผู้ข้าก็ได้ เห็นใหม่มักหน้า ลืมสู้เก่าหลังซ้ำ <laughs> ข้าก็ได้ มันบ่แซ่บเด้ แซ่บคือกันเด้ก็ได้ มันลืม มันหนักตัวนี้ <laughs> เนาะ ไปแซ่บไปตำมื้ออื่นคักๆ
กินแล้ว
นี่ นี่ เหี่ยแน่เลยเด้นี่ กับหนัง เบิ่งดีดี เสียเขาซื้อได้เพิ่นหลาย <laughs> บ่หิวข้าวบ่คนละ โรคหมาพี่น้อง กินจนหาวมันก็ได้ ของกินหยังกินนำเบิด แม่นเจ้าของกินกบมันจั่งสิบ่กินเนาะ เพราะว่ากบหมาบ่กิน กุจีหมาก็บ่กินเนาะ โอ้ แซ่บคักพี่น้อง หากินข้าวกินน้ำซะเด้อพี่น้องเอ้ย อย่ามัวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลายเด้อ ตายคอรอเด้อ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าเบิ่งใหม่ชมใหม่ ช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายปึ่ง ชาแนล นี้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ